ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวิตจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงก็ดูไม่เบื่อ ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
ๆเกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
เกษตรรูปหล่อแม่เอ๋ย
ถ้าได้ชิดเชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงนะเขาชมทั่วหน้า
ๆเกษตรนี่หล่อนักหนา
ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงนะเขาชมเราอยู่ กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ฟังครอบครัวมกเฮาหลายตั้นจะโทรมาเป็นโรคไตก่อนนักเจ้าเป็นโรคปอดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้ารวมถึงมะเร็งตัว <laughs> แต่วันนี้คงจะรบกวนในเรื่องของสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงปอดและไตนะเจ้าพอจะบรรเทาอาการได้ก็ฮะหรือว่าป้องกันได้ก็เจ้ามีอย่างพ่องเจ้า
ครับ ครับผม ช่วงนี้เนาะบ้านเฮาก็หมอกควันนักนะครับแล้วก็ พี่น้องบ้านเฮาก็จากสถิติก็เป็นโรคเกี่ยวกับไตกันเยอะนะครับเนาะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องสมุนไพรบำรุงปอดกับไตนะครับจริงๆแล้วอวัยวะของคนเฮาเนี่ย มันมีการทำงานเนาะทำงานทุกวันนะครับถ้ายิ่งเฮาได้รับควันพิษหรือหมอกควันหรือว่าเฮากินยา บอกว่ายายารักษาโรคหรือว่ายาอย่างกระจ้างนะครับกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ไปสะสมที่ไตนะครับหายใจเอาหมอกควันเข้าไปก็ไปสะสมที่ปอดเพราะฉะนั้นยิ่งซ้ำหายคนที่สูบบุหรี่นี่นะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆที่มันมีควันมีหมอกควันนี่นะยิ่งทำให้ปอดเนี่ย มันยิ่งทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมีอาการไม่ค่อยสบายนะครับเนาะเป็นหวัดเป็นไอง่ายหอบเป็นหืดนะครับหายใจบ่คล่องนะครับติดขัดต่างๆหรือว่าบางคน มีอาการตั้งไตเนาะปวดหลังปวดเอวเหี่ยวปวดเหี่ยวขั้นอย่างเนี้ยนะครับมันเกิดจากอวัยวะหมู่นี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะนำเสนอสมุนไพรบำรุงปอดกับไตซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญนะครับ ตัวแรกนะครับเอาเรื่องปอดก่อนเนาะปอดมีหน้าที่หายใจนะครับเนาะมีหน้าที่ เปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดงซึ่งมีความสำคัญนะครับปอดนี่ถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ย ร่างกายคนเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเลือดเลือดเสียให้เป็นเลือดดีได้เพราะฉะนั้น คนเราทุกวันนี้อยู่ได้เพราะว่ามีเลือดเนาะมาเลี้ยงต่างๆเพราะฉะนั้นเอามาบำรุงอย่างน้อยนึงนะครับตัวแรกนะครับก็คือ กาสลองนี่แหละนะครับหรือว่าภาษากลางเรียกว่าปีบนะครับต้นปีบจริงๆแล้วนะครับในตำราโบราณเพิ่นว่าบำรุงปอดเนาะบำรุงปอดวิธีใช้ก็ง่ายๆครับ หน้านี้นะครับดอกมันบ่มีแล้วนะครับเนาะ ปีบหรือว่ากาสะลองนี่นะครับใช้ได้ถึงหากใบดอกผล ทั้งต้นนี่มีสรรพคุณบำรุงปอดหมดเลยครับ ถ้าช่วงนี้บ่มีดอกนะครับเอาก็เอาใบมันนะครับใบนี้เป็นห้องว่าใบบะแก่บะอ่อนนะครับใบเพสลาดเนาะอ่าบ่เอาใบแก่เกินหรือว่าบ่เอาใบอ่อนเกินนะครับเอามาสักเจ็ดช่อนะครับใบหนึ่งช่อนี่หมายถึงว่าใบมันจะมีหลายหลายใบเนาะ นะครับเจ็ดช่อก็คือเจ็ดมาเจ็ดก้านใบครับไม่ใช่เจ็ดใบนะครับเจ็ดก้านของใบมันจะมีเป็นแขนงแขนงนะครับต้นกาดตะลองนี่นะเอามาเจ็ดช่อใบนะครับเอามาต้มหนึ่งน้ำหนึ่งลิตรต้มพอเดือดนะครับ กินวันละสามเวลาวันละหนึ่งแก้วนะครับก่อนอาหารสามเวลาเช้ากลางวันเย็น นะครับกินประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันหยุดนะครับและแหมเจ็ดวันกินเนาะ กินประมาณสามเดือนนะครับเอาอันนี้มันเหมือนกับเป็นการล้างปอดเนาะ ดีท็อกดีท็อกนะที่คนสามสมัยใหม่บอกว่าดีท็อกดีท็อกเนาะ
เจ้า <chuckles>
เจ็ดวันหยุดเจ็ดวันกินเนี่ยครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวบอกกินทุกวันโอ้ หมอเพิ่นบอกว่ากินอย่างซึ่งวันนี้ไปสะสมที่ตับที่ไตจริงๆแล้วอู้ง่ายๆเนาะ คนเรากินกาแฟทุกวันนะครับ กาแฟก็เป็นก็เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างจะมีพิษนะครับอู้ถึงแล้วเมื่อเราอ่อนครับเป็นห้ามโดนห้ามดื่มชากาแฟ แต่คนเฮานะครับถามละคนที่กินกาแฟวันละสามแก้วก็มีนะครับ แล้วแล้วกินทุกวันมากี่ปีล่ะแล้วผมถามย้อนว่าแล้วมันมันมันเป็นอันตรายต่อปอดต่อไตก่อ นะครับบางคนกินเข้มขนาดเลยกาแฟเนี่ยแต่แค่ว่าเอาใบ กาสะลองมาต้มเนาะซึ่งมันจะเข้มข้นอย่างไรน้ำจึงรีดก่อน กินทุกวันนะครับที่จริงแล้วยังกินทุกวันนั่นแหละ ทีนี้ก็เดี๋ยวก็จะบอกว่าอ๋อหมอว่ากินทุกวันมาได้เดี๋ยวเป็นที่ตับที่ไต ก็เลยอยากย้อนถามเรื่องกาแฟนี่แหละอู้บางคนติดแต่ติดว่าติดกาแฟกินวันละสามแก้วสี่แก้ว ผมก็มาหันเขาเป็นอย่างนะครับอันนี้เพื่อพี่น้องพิจารณาเอาเนาะที่ผมอู้นี่นะครับหมายถึงว่ายาสมุนไพรเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรักษา หมอบางคนบอกว่ากินสามวันไม่เห็นผลให้หยุดป้าโทษธรรมสังคมว่าแม่พี่น้องสมุนไพรที่ไหนกินสามวันมันจะเห็นผลขอถามคำเตอะถ้าแผนปัจจุบันนี่กินเป็นปีเป็นชาติเนาะยาเบาหวานความดันเนี่ย
เจ้า
กินจนคนไข้เป็นไตวายนะครับ
อืม
ที่สมุนไพรบอกว่าไม่เกินสามวันโอ้มันไม่ใช่ยาเทวดาพี่น้องพี่น้องเนาะฉะนั้นมันต้องกินระยะยาวหน่อยสมุนไพรครับ
เจ้า เดินตามสายกลางเนาะ
ผมก็เลย ครับ เลยอิงคณิงใจว่าเอ๊ะมันยังได้ศาสตร์ไผ่ศาสตร์มาเนี่ยเนาะที่จริงแล้วนะครับ ก็ไปอยากไปขัดแย้งกับเพื่อนหรอกอ่ะโอเคกินเจ็ดวันกับหยุดเจ็ดวันอ่ะ
เจ้า
ที่จริงมันมีอย่างกับตับไตไตเลยนะครับสมุนไพรนี่ลองบอกว่ามีมีผลต่ออันขนาดผลยังแบบชัดเจนนะครับว่ามีอันตรายต่ออันนี่นะป้าโรคกระพือข้าวกันจน กลายเป็นสมุนไพรน่ากลัวเนี่ย ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันอย่างเกิดอย่างขึ้นอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ย คนที่เป็นเป็นหวัดภูมิแพ้เรื้อรังนะครับกินยาแผนปัจจุบันเนี่ยเนี่ยการไม่ได้เลยนะครับรับเพราะว่ามันไปกดสมองกดส่วนที่เป็นภูมิแพ้กินแล้วรับกินแล้วรับเพราะว่า คนกินฟ้าทลายโจรโอ้เพิ่นบรับเนาะเพิ่นทำงานได้นะครับ เอาละมาละโอ้กินเกินเจ็ดวันมาได้เนอะโอ้ผมถามกันยาภูมิแพ้ที่คุณกินเนี่ยคุณกินกี่วันกี่เดือนนี่เนาะ มันเป็นสารเคมีนะครับผมอันนี้นี่ผมอู้ในในลักษณะว่ามันมันตรงข้ามกันนะ จริงๆแล้วสมุนไพรเนี่ยความเป็นพิษมันมีน้อยนะครับถ้าสรรพคุณมันจะต้องกินระยะยาวหน่อยนึงมันเหมือนเหมือนเขากินผักกินไม้กินผักแคบกินผักปังกินผักข้าวผักข้าวเนี่ยแกงกินเนี่ยครับ มันแบบมีอันตรายเท่าใดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ผมให้ทางเลือกไว้เนาะกินเจ็ดวันเว้นเจ็ดวันเพื่อเพื่อที่บอกคือใส่มาว่าเกิดอันตรายต่อห้านต่อนี่นะครับ
เจ้า
อ่า
อันนี้ใช้ใบมันเองเนาะเจ้าหมอโพเนาะใบกาสะลอง
ครับผม ใช้ใบมันเจ็ดช่อ
เจ้าเจ็ดจ้อแล้วก็ต้มน้ำหนึ่งลิตรนะเจ้ากินเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร
ครับ ครับผม
กินเจ็ดวันยั้งเจ็ดวัน
วันละ วันละหนึ่งแก้ว
เจ้าอันนี้บำรุงปอดแน่นอน
ครับผม
กาสะลองนะเจ้าเจ้าอันนี้ใช้ใช้ใบมันเนาะเจ้าส่วนดอกมัน
บำรุงปอดครับ ลอง ใช้ใบ
เจ้าดอกมันเอาไปยะใดเจ้า
ดอกมันนี่นะครับ อ่าดอกมันนี่ถ้าถ้าหน้าดอกนะครับพ่อแม่พี่น้องเก็บดอกไว้เนาะเก็บดอกไว้แล้วจะไปตากแดดหรือตากลมก็ได้ให้มันแห้งนะครับ เสร็จแล้วพอจะใช้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มีสองวิธีให้ใช้หนึ่ง ตากแดดให้แห้งแล้วเอามาขยี้เหมือนยาเส้นเอาครับเมื่อมันแหลวๆน้อยแล้วก็ ไปเอากล้วยตอง กล้วยไส้ก็ได้หรือว่ากล้วยตีบก็ได้แล้วแต่นะกล้วยตีบคำกล้วยเจียงไฮ้ กล้วยกล้วยใต้ก็ดีใบตองแห้งนะครับเอามาตัดเหมือนเขา เขาเขามวนบุหรี่นะครับเนาะเอามาเอามาเอาเอาเอาดอกกาสะลองที่เขาตากแห้งแล้วเนี่ย เอามาม้วนกับใบตองแห้ง สูบนะครับสูบเข้าไปสูบเหมือนเขาเหมือนคนสูบบุหรี่น่ะสูบเข้าไปให้มันออกหูดัง ไอ้ตัวยาตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการชำระพิษในปอดนะครับเหมือนเขาสูบบุหรี่นั่นแหละแต่บุหรี่บดีนะครับบุหรี่มันมีสารก่อมะเร็งเนาะแต่ ดอกกาสะลองเนี่ยครับมันมีสารตัวหนึ่งมันไปชำระล้าง ไอ้ของเสียในปอดที่ออกมานะครับมันไม่ได้สะสมเหมือนบุหรี่นะครับเนาะ อ่าวิธีที่สองนะครับถ้าไผ่บุบยักเหมือนสูบบุหรี่เลย นะครับคืออีครับ เอาดอกกาสะลองเนี่ยสักสิบถึงสิบห้าดอกแห้งนี่นะครับ เอามาชงน้ำกินเหมือนดอกคำฝอยเลย เอาน้ำอุ่นมันครึ่งแก้ว เอาดอกกาสะลองสิบถึงสิบห้าดอกที่แห้งนะครับจุ่มเข้าไปแช่สักห้านาทีนะครับ อ่าแล้วกินน้ำตัวนั้นกินวันละสามครั้งเหมือนกันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร นะครับส่วนคนที่มีภาวะหอบหืดหรือว่าไอเรื้อรังกินก่อนนอนแหมแก้วหนึ่งแหมเกินแก้วได้เลย นะครับเนาะอันนี้สำหรับดอกกาสะลองส่วนแหมส่วนหนึ่งก็คือเปลือกมันนะครับท่านผู้ฟัง เปลือกกาสะลองนี่นะครับมีสรรพคุณดีมากเลยนะครับ นอกจากบำรุงปอดแล้วนั้นยังบำรุงเรื่องตับเลยนะครับเพราะว่าเวลาเขากินเหล้ามาเนี่ยอันนี้นี่ไม่ได้ส่งเสริมให้กินเหล้าเนาะดื่มเหล้านี่นะ เวลาเขากินเหล้ามาเนี่ยมันแห้งมันอย่างคนเขาว่ามันมึนเนาะเพื่อเอาทากเอาเปลือกเปลือกต้นของ กาสะลองเนี่ยเอาไปแช่ในจุ่มในน้ำนะครับ กินสักกำมันฟื้นเลยครับอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเหมือนกับว่ามันไปดูดพิษแอลกอฮอล์หรือว่าไอ้พวกนี้ออกมานะครับเนี่ยมันช่วยในเรื่องของปอดนะครับช่วยปอดได้ช่วยตับได้ด้วยนะครับตัวเปลือกมันเนี่ยเพราะฉะนั้นกาสะลองหนึ่งต้นเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้สำหรับปอดโดยเฉพาะเลยนะครับต้นกาสะลองต้นปีบ้านเรานี่นะ
เจ้าอ๋อใจละวันก่อนหมอโพเจ้ามีท่านผู้ฟังเพิ่นถามมาเหมือนกันว่าเปลือกกาสะลองเนี่ยอันคนที่เป็นกินเหล้านี่นะถ้ากินเข้าไปนี่หายแซบอีหลอกตึงเมาอีหวะ
ครับเพราะฉะนั้น
ก็ก็
นี่ครับ
ลักษณะเดียวกันเนี่ยกะเจ้าที่ว่าถอนพิษแอลกอฮอล์เนี่ยกะเจ้า
เหมือนกันครับ เนี่ยแหละที่บ้านมีต้นหนึ่งเนาะโอ้เปลือกความเหลือครับเพราะว่า คน
<laughs> เปิ้นเปิ้นเอาใจนักกะเจ้า
ไอ้ยังมาจะพาจดว่าเลี้ยงมากๆนะครับผมว่ากลัวมันตายเนาะเออคือผักเปลือกเดียวเนี่ยปฏิภาครอบต้นเนาะเพราะว่าไอ้ท่อน้ำท่ออาหาร มันเสียไปแล้วมันจะตายทันทีนะครับเนาะเพราะฉะนั้น <laughs> ช่วยกันนะครับ
จะอัตราการใจนักกะเจ้า
ครับผมใช้
เปลือกเปลือกกาสะลองเนี่ยเอามาหือ
ประมาณ สามนิ้วมือนะครับประมาณสามนิ้วมือแว่นเนี่ยเนาะนิ้วมือเขานี่นะเอาสามนิ้วไปแตะนะครับประมาณนั้นนะถากเขานะ ไปแช่น้ำหนึ่งแก้วเลยครับ อ่าแช่น้ำหนึ่งแก้วสักห้านาทีนะครับวันละสามเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเปลือกนี่นะครับ ก็ระวังการถากเนาะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นก็จะตายนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับพอดีพอดีถาก
น้ำนี่เป็นน้ำอุ่นกะว่าน้ำน้ำร้อน
น้ำอุ่นครับน้ำอุ่นดีที่สุดนะครับน้ำอุ่นเนาะ
อ๋อแค่แค่ห้านาทีก็ดื่มได้เลย
น้ำอุ่นครับ ห้านาทีก็พอแล้วครับดื่มได้เลย
อืม
ครับถ้าเราจะกินเพื่อบำรุงปอดนี่นะเอาเปลือกมันนะครับเอาเปลือกมันสักสักเนี่ย
เจ้า
สักแว่นเต้าสามนิ้วมือนี่นะ สักเจ็ดแว่นนะครับสามนิ้วมือเจ็ดแว่นเอาไปต้มในน้ำหนึ่งลิตร อันนี้สามารถกินได้ตลอดเลยครับกินได้เจ็ดวันกินเจ็ดวันหยุดนี่นะ เอ่อถ้าเราไปอยากเอามาแช่ที่เกลือเป็นเกลือเอามาเลยครับ เจ็ดแว่นเต้าสามนิ้วมือเอานิ้วมือเอาไปแช่เองนะวัดเอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปทาส่วนมันตายเนาะเอ็นดูมันนะครับเอ็นดูมันเนาะทากหลายๆกิ่งนะครับเพราะจากสลองเนี่ยมันมีตั้งหลายกิ่งเนาะบดีทากสักโคนต้นเป็นส่วนเป็นตายเนาะทากกิ่งปุ้นกิ่งเทหรือว่าบ้านเราปลูกเยอะแยะครับ ตามสวนสาธารณะนะครับก็ไปถากเนาะถ้าเขายังปลูกกระตันนะครับเนาะเพราะว่ากาสลองเนี่ย
เจ้า
มันเป็นไม้โตไวนะครับเนาะ ลองพี่พ่อแม่พี่น้องนะครับลอง ถามว่าตามว่าขอพระเจ้าเพื่อนนะครับบางทีเป็นปลูกไว้หลายต้นเอาไปแบ่งยาหีบยา ครับเจ็ดวันนี้อยู่ได้กินได้เจ็ดวันบนนะครับเนาะ ค่อยเปลี่ยนยาครับ ปอดครับ
บำรุงปอดแล้วก็ตับตวยแล้วก็ดูดพิษจากแอลกอฮอล์ได้ตวยเจ้า
ปอดกับตับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนึ่งนอตัวที่สองนะครับอยู่ใน
เจ้า
ระหว่างนี้ก็ เรื่องปอดอยู่เนาะตัวที่สองก็คือดอกบัวก้านบัวผลิตภัณฑ์บัวทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบบัวกลีบบัว เกสรบัวก้านบัวบัวหลวงนี่นะครับบัวที่เอามาไหว้พระกันเนี่ยตัวนี้นะครับมันมีสาร ที่ไปช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดปอดเนาะ อ่าคล้ายๆการสลองเลยครับ พ่อแม่พี่น้องสามารถทำได้หลายอย่างวิธีที่หนึ่งก็คือ เอาเอาใบบัวมาหั่นเป็นเหมือนยาเส้นนะครับ หรือว่าเอากลีบบัวหั่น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  เอาม้วนตองใบตองนะครับเน้นว่าใบตองห้ามใช้กระดาษนะครับ บางบอกก็ไม่พี่น้องบางคนว่าเออใช้กระดาษขาวๆด้วยก็บอกเอาบัตรได้นะครับเพราะว่ากระดาษนั้นมันมีสารเคมีเนาะบางทีมีสารตะกั่วเองครับเพราะว่า โรงงานกระดาษเนี่ยมันต้องใช้สารตะกั่วในการผลิตเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้โยตอนนี้แนะนำให้ใช้กระดาษเด็ดขาดนะครับให้ใช้ใบตองธรรมชาติเราเนี่ยตองกล้วยใต้ก็ได้ตองกล้วยจิกกล้วยเจียงไฮ้ก็ได้นะครับนอกตากแห้งๆเหมือนเราม้วนบุหรี่สมัยก่อนนะครับ ม้วนมันต้องเบ้าเอ่อม้วนใหญ่ก็ได้นะครับตอนนิ้วชี้นิ้วกลางนี่ก็ได้แล้วก็เอามาสูบนะครับสูบเพื่อให้ควันออกหูดัง ไอตัวสารในใบบัวหรือว่ากลีบดอกบัวเนี่ย ที่เราไหว้พระกันเนี่ยมันมีสารที่ไปช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดปอดเหมือนเหมือนต้นกาสะลองนะครับเนาะ อ่าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับเวลาไหว้พระ ด้วยดอกบัว จะมีก้านบัวเนาะถ้าแห้งๆนะครับพ่อแม่พี่น้องมาตากกำหนึ่ง เอาก้านบัวเนี่ยนะครับเอาไผ่เนี่ยมาจุดเหมือนบุหรี่แล้วก็สูบ กับสูบสูบสูบเข้าเหมือนเหมือนเหมือนยาใบตองเด็กที่นะครับอันนี้ก้านบัวเนาะก้านดอกก็ได้ก้านใบก็ได้นะครับ แต่ต้องแห้งๆกันเนาะเอามาจูดสูบเหมือนบุหรี่นะครับเอาเอาขวดออกหูดัง อันนี้ก็ช่วยได้ครับเนาะวิธีที่สามนะครับก็คือ หั่นใบบัวหั่นกลีบบัว เอาเกสรบัวที่เหลืองๆนั่นนะนะครับเอามาอย่างละ ใบบัวประมาณห้ากรัมนะครับเนาะ กลีบบัวประมาณหนึ่งกรัมเกสรบัวประมาณหยิบมือหมายถึงเอาเอานิ้วชี้กับนิ้วของแม่มือหยิบเอาแล้วก็มาใส่ในหม้อ ต้มในน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันนะครับ ต้มพอเดือดนะครับกินแทนน้ำเลยครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ไม่ต้องเจ็ดวันกินเจ็ดวันหยุดอันนี้กินแทนน้ำเลยครับกินทุกวันเลยกินแทนน้ำเหมือนเรากินน้ำสมุนไพรแต่นี่ห้ามใส่น้ำตาลนะครับนอกอ่าต้มใบบัวต้มดอกกลีบบัวต้มเกสรบัวนะครับต้มพอเดือดกินนะครับกินได้ประมาณเจ็ดวันมันยามันจะหมดแล้วเขาก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่อย่างที่อัตราส่วนอย่างที่ผมบอกเปลี่ยนใหม่ต้มมากินเรื่อยๆครับกินจน อาการหอบหรือว่าอาการที่เขาหายใจบ่อิ่มหรือเขาอยากล้างพิษปอดเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวบัวนี่มันมีความเป็นพิษเลยครับคนวิจัยแล้วนะครับแม้แต่ดีบัวนี่นะครับดีบัวที่เขากินเม็ดบัวเนี่ย ยังไปเรื่องของบำรุงหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับไปไปไปล้างไขมัน ที่ทำให้หลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับดีบัวที่เขาว่ามันขมมันขมเนี่ยเวลากินเม็ดบัวเขาชอบเอาออกนะ ไอ้ตัวนั้นนะครับ เป็นตัวยาที่ดีมากสำหรับหัวใจเพราะฉะนั้น สมุนไพรหมู่นี้นะครับ มันจะบำรุงตับไตคนในปอดหมดเลยครับ อย่างที่ผมเล่ามานี่นะมันเป็นตัวยาบำรุงอวัยวะภายในเพราะฉะนั้น
เจ้า
ตัวนี้นะครับถ้าเราอยากทำความสะอาด อวัยวะทางในเราเนี่ยซึ่งเราสามารถจะมองเห็นได้เนี่ย กินได้ครับใบบัวนี่สุดยอดเลยนะครับคนวิจัยแล้วนะครับมีสรรพคุณ เรื่องของระบบไหลเวียนเลือดระบบขับถ่ายระบบหายใจหมดเลยครับซึ่งเป็นยาที่มี คนท้องว่าโอสถทิพย์นะครับพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้ว่าพวก ตระกูลบัวเนี่ยเป็นโอสถทิพย์เลยนะครับเป็นเป็นยาที่มีความพิเศษเนาะ ซึ่งสามารถที่จะทำให้การดำรงชีพของเราได้หายใจสะดวกปลอดตับไตไส้พุงดีนะครับนี่แค่ตัวที่สองนะครับ บัวหลวงครับ
<laughs> นอกจากไหว้พระแล้วนะเจ้ายังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะเจ้าเกือบทุกส่วนเลยเนาะเจ้า
ใช่ครับ ครับฮากบัวแก้ฮ้อนในดีมากเลยนะครับระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยครับฮากบัวเพราะนั้นผลิตภัณฑ์บัวนี่นะครับ
ค่ะ
มีประโยชน์มากนะครับต้นห้อโอสถที่อย่างที่ผมบอกฮากบัวนี่นะครับเวลาไผ่ฮ้อนในนอกเอามาต้มนะครับอ่ากินนะครับแก้ฮ้อนในได้ดีมากเลยครับ
เอาอัตราส่วนนะเจ้าฮากบัวกับน้ำ
ฮากบัวหนึ่งฮากนะครับน้ำประมาณครึ่งขวดประมาณเกินขวดครับ
เจ้า
เกินขวดก็คือประมาณห้าร้อยห้าร้อยซีซีเนาะ เกินขวดเนี่ยกงหนึ่งขวดประมาณสองแก้วครับแก้วสองร้อยห้าสิบซีซีเนาะแก้วที่เรากินน้ำทุกวันเนี่ย
เจ้า
นะครับ แก้ฮ้อนในดีมากเลยครับกินถึงเนื้อถึงน้ำเลย
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีจะนักติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ